ก็ฝนกำลังมาแหละ
เอาแน่
คิวป้อก็ไปเหรอ เป็นอย่างนี้นะ
ขี้กันเนี่ย มาเอาแน่เออ
เออ มันมาด้วยกันล่อมันซ้อมด้วยกันล่อ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้วยต่อไปเนี่ยของกู ลงแม่งทุกรุ่นเลยไอ้เหี้ยมาได้สักถ้วย
นี่กะ
เนี่ยนะ
กินเหล้าในกะพอแหละ
มึงมันได้กินเหล้านี่เกี่ยวเหล้า
แล้วก็ขี่รถแหง
ก็ฝนกำลังมาแหละ
หูเรื่องอาซา
อันเขาโคกอ่ะ
ยกยกออกแล้วเอาเอาเอาไปไปเร็ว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 ไปเลยขึ้นรถไปแล้ว ไปกูแล้วไปแล้วไอ้นอนแล้ว เร็ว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 ไปแล้วเอาเอาแบนแบนก่อนเร็ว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 ไปดิไปไปไปเร็ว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 ไปเร็ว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 เอาแล้วโดนแล้ว แสดงมีนอกมีในเออ
เก่งเก่งมาได้ถ้วยเก่งเกิน
โอ้โห
นะหมดนะ
รอบต่อไปนี่พี่ยาลงเหรอ
ครับผม ครับผมพี่
อ๋อจะไม่สั้นไม่ยาว
ครับผม
โอ้เอาแล้วสภาพยังดีอยู่
จะ
ขายาวก็ต้อง
เพราะว่าสภาพ
ขายาวก็ต้องยาวอ่ะ
เออตัวยาวได้จอยยาวเนอะ
มีไฟก็ได้ใจยาว
เดี๋ยวนี้แล้วแต่โจก
แล้วแล้วจะโชคแต่ละ
ก็ให้ผลก็ให้ผล
โดนหัวเนาะ
เออรุ่นสุดท้ายนี่คือโชคชะตา
ซะ อ๋อซะ
รอ รอผลรอผลแล้วเดี๋ยวไปเริ่มการแข่งขันแล้ว
เรียกเรียกฝนแป๊บ เดี๋ยวรู้เรื่อง วันนี้เติมน้ำหวานอย่างเดียวเลยเนี่ย ไหวหรือเปล่า ไหวอยู่เปล่า น้ำหวานเอาพี่
เดี๋ยวก็ใส่น้ำหวานก่อน
เอาจะน้ำหวานครับพี่ น้ำตาลตก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่มน้ำตาลก่อน เดี๋ยวตาเดี๋ยวตาจะโต๊ะน้ำตาลเถอะน้ำตาลจะโต๊ะ
น้ำตาลตก เออ ได้กี่ตัวแล้วครับ
ไม่ได้สักตัวเลย
ยังไม่ได้สักตัวเลย เออเว้ยถ้ากรรมการวันนี้ทำไมไม่ลงครับ
ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย
ในระบาดเจ็บนิดหน่อย
พักฟื้นนะช่วงนี้พักฟื้นนะ อีกสองปีเจอกันครับ
อีกสองปีเจอกัน
เจอกันแน่นอน
ไอ้แมน
บอกเลยว่า
ไอ้บี้ไง
กิจกรรมรอบนี้สับ และตัง
ดูด ดื่ม
ปุ่นนะอ่า
เดี๋ยวก่อนรอรอก่อน
มาก่อนมาก่อนมาก่อนบอยนิ้วก่อน
มาฟังครับมาฟังทุกคนฟังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนี่นายอย่าบอกกติกาก่อนนะ
อ่ากติกา
คือพี่เดี๋ยวจับเสร็จสูบดูดตรงนี้ แล้วบ้องตัวมีไหน
ม้วนนี่ก็ได้
อามวนเนี่ยมัว
อ่า นี่นี่นะ ขี่ย้อน ขี่ย้อนตรงนี้นะ ขี่ย้อนตรงนี้ไปปุ๊บปุ๊บแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวรอบ รอบ รอบที่สอง
วนมาจอด
รอบที่สองจอดนี้เติมเหล้าเหมือนตะกี้ ใส่เหล้าเสร็จปุ๊บขี่แล้วก็แล้วก็รอบสุดรอบที่สาม
มาจอดนี่เนาะ
ขี่จอดตรงนี้ แล้วก็เตียวเตียวไปกินข้าว
แล้วเข้าไปกินข้าว เออเลือกเอาจานไหน
ใครกิน เออเดี๋ยวอย่าปิดผอบไว้ก่อนเลือกจีเอาว่าจะใครจะพูดอะไรอย่าง
เออ เอาแล้ว
ใครใครกินข้าวหมดชนะสองสาม
เฮ้ย
สี่
เอาแล้วเอ้ยเอ้ยดูแลดูแลดูแล
ไม่ใช่ว่า
เออ
คือดูดหมดดูดหมดเอาก้นกองมาดูตัวเอง
เอา
เสร็จเอาก้อนมากวดเด้อ
เอา
ก้นนะ
เอา
จะได้ต้นก้นทันไหมด้วย
ไฟเฮงไฟเฮงไฟเฮง
ดูดดูดเอา
ไฟเฮงไฟเฮง
เร็วเร็ว
ไฟต้องแรงไฟต้องแรง
โอ้
ไฟแยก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 
ไปเรื่อยไปเรื่อย เออเออเออปั๊มปั๊มเร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็วหมดแล้วคว้างกันคว้างกันโอ้โหไปเลยเลยเอาเอา ครับผม เอาเลยดูเล่ดูเล่ดูเล่เร็วเร็วไปเลยเร็ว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 มาดินิ้วยกยกยกเร็วเร็วเร็วไปไปเร็วไปเลยไปเลยไปเลยเอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเอาเร็ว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 พี่ไปอันกันแล้วตามตามตามเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วหายใจแรกหายใจแรกจะไม่เอาอ๋อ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 เร็วเร็วจะห้ากันแล้วไปกันหมด
อีอะมาขนาด
เย้